ลุคใหม่สวยจึ้งขัดใจคุณยาย แม่แอฟทักษอรพาน้องปีใหม่ เปลี่ยนลุคใหม่ สวยจึ้งขัดใจคุณยาย เจอกันทียายถึงกับตกใจ อีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่เป็นขวัญใจเหล่าบรรดาแฟนคลับ และสาวเน็ตอยู่ไม่น้อยสำหรับนางเอกลูกหนึ่งแอฟทักษอร และลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่ ที่นับวันยิ่งโตยิ่งฉายแววความเก่ง ความน่ารัก จนบรรดาคนรอบข้างหลงรักไม่หวาดไม่ไหว ล่าสุดแม่แอฟได้โพสต์คลิปวิดีโอ พาลูกสาวน้องปีใหม่ เปลี่ยนลุคใหม่เป็นสาวผมสั้น และทำเล็บเพิ่มความสวยอีกด้วยหนึ่ง วันพาไปทำกิจกรรมสารพัดอย่าง ลงบนอินสตาแกรม พร้อมข้อความระบุว่าวัน Friday ของเด็กหญิงเอวาริน วันที่รอคอยที่จะได้ตัดผมสั้นกับลุงไก่ ขัดใจคุณยาย บอกขอตัดรับซัมเมอร์ค่ะ ทำเล็บกับยายดูและพี่ๆที่ทำครั้งสุดท้ายเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว เจอกันอีกที โตจนยายอยู่ตกใจ เรียนออนไลน์กับคุณครูคนโปรด คุณครูหนิง เมื่อเวลาไม่ทันก็เรียนในรถกันไปเลยค่ะ เรียนที่ไหนก็สนุก จบวันด้วยเทนนิสที่กำลังเห่อมาก ขอเช็คคิวคุณครูเต็มตลอดเวลา ท่ามกลางแฟนคลับเขามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก อาทิ น้องปีใหม่ยิ่งโตยิ่งสวย ฉลาดและสมวัยค่ะ ชื่นชมคุณแม่และครอบครัวที่เลี้ยงน้องได้เก่ง และเป็นตัวของตัวเอง แบบไม่มีมุมแก่น มีมุมเรียบร้อย ในบุคลิกของเขาเองค่ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันหรอคะ เที่ยวให้สนุก เดินทางให้ปลอดภัย ชอบความตีลังกา ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารัก ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เป็นต้น